และนี่ก็คือหมดไฟ the series ep สอง part สองนะคะ เป็นตอนจบของหมดไฟ the series แล้วค่ะ เชิญรับชมได้เลย แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ใช่คนที่กำลังหมดไฟ แต่ว่าคนที่หมดไฟอยู่เป็นเพื่อนของเรา เราจะทำยังไง หนึ่ง รับฟังแบบไม่ตัดสิน ก็คือถ้าเขาบ่นอะไรระบายอะไรมา ฟังไปก่อนค่ะ ฟังก่อน ยังไม่ต้องยังไม่ต้องแสดงความคิดเห็นอะไร ฟังเขาก่อน อาจจะมีการแบบเออออไปไปด้วยก็ได้แต่เออออแบบตั้งใจฟังนะ อย่างเช่น อืม อาจจะถ้าเขาบอกว่าเอ้ยเหนื่อยมากเลยแบบ
รู้สึกไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ย ก็อาจจะแบบเฮ้ยเข้าใจ เข้าใจว่าเหนื่อย แต่เข้าใจว่าเหนื่อยอะไรอย่างเงี้ย อาจจะแบบ ลูบหลังหน่อย แต่ว่า ด้วยความที่เราต้องเว้นระยะห่างในสังคม แล้วก็อาจจะพิมพ์ไปว่ากอดนะอะไรอย่างนี้ โอเอโอเอ อย่างที่เราจะชอบทำบ่อยๆคือกอดนะอะไรอย่างนี้
พอฟังเสร็จแล้วก็ให้กำลังใจได้ อย่างเช่น เธอเก่งมากแล้วนะ ที่ผ่านมาได้ แล้วก็ แล้วฉันเชื่อว่าเธอจะทำได้ ฉันเชื่อว่าเธอจะผ่านมันไปได้ อะไรแบบนี้ ถ้ามีอะไรที่เราสามารถช่วยได้ ก็ช่วยนะ ก็อย่างเช่น เพื่อนเพื่อนทำไม่ไหว แล้วก็แบบมีอะไรให้ช่วยไหม อาจจะเป็นแบบช่วย ถ้าเราถ้าเรามีเวลาและมีพลังใจเราก็สามารถช่วยเขาได้ อย่างเช่น อาจจะ ช่วยแปล paper สำหรับเพื่อนที่ทำวิจัยอยู่ หรือว่าช่วยตรวจ ช่วยตรวจเล่ม ช่วยตรวจงานว่าผ่านหรือยัง มันก็ช่วยให้เพื่อนมีความรู้สึกว่าเออมีคนสนับสนุนอยู่ มีคนเป็นกำลังใจให้ มีคนช่วย คน support อยู่ มันก็จะทำให้เขามีพลังใจมากขึ้นได้ และสำหรับคนที่เป็นเพื่อนร่วมงานก็ต้องหาวิธีการทำงานร่วมกันให้ได้ แม้ว่าคือถ้าสมมติว่าคุณเป็นหัวหน้าทีมที่รู้ว่าลูกทีมกำลังหมดไฟอยู่ ก็อาจจะต้องเข้าไปคุยเข้าไปหา วิธีการที่จะทำให้งานเดินต่อไปได้ โดยที่ ไม่ ไม่ต้องใช้อำนาจข่มค่ะ แบบ อย่าอย่าใช้วิธีการข่ม เพราะว่าถ้ามันเป็นแบบนั้นเนี่ยมันจะทำให้พลังใจในการทำงานลดลง และทำให้คุณภาพงานออกมาไม่ดี เพราะงั้นการคุยกันคือคำตอบที่ดีที่สุดของการแก้ปัญหาค่ะ แล้วในอนาคตสามารถกลับมาหมดไฟได้ไหม แน่นอนว่าได้ค่ะ การหมดไฟมันเหมือนกับการเป็นหวัดนะคะ เป็นหวัดแล้วก็สามารถเป็นหวัดซ้ำได้ หมดไฟแล้วก็หมดไฟซ้ำได้เหมือนกัน มัน มันเป็นอะไรที่สามารถโคจรหากลับมาหาเราได้เรื่อยๆทุกเมื่อที่เกิดต้นเหตุของการหมดไฟขึ้น วิธีการป้องกันการหมดไฟซ้ำก็เราคอยสังเกตตัวเองถ้าเราเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของตัวเองก็คอยสังเกตตัวเองว่ามีการหมดไฟไหมช่วงนี้มี มีการเบื่อหน่ายไหมเริ่มเริ่มรู้สึกไม่ดีกับงานเมื่อไหร่ก็คอยสังเกตไว้ให้รู้ทันความคิดของตัวเองคอยย้ำเตือนตัวเองว่าเราไม่ใช่คนที่แย่ขนาดนั้นเราเป็นคนที่มีศักยภาพเราเป็นคนที่มีความสามารถนะเรามีข้อดีนะ แล้วเราต้องย้ำตัวเองตลอดว่าสิ่งที่เรามีสิ่งที่เราเป็นข้อดีของเรา มันมีอะไร พยายามอย่าย้ำว่าเราไม่มีอะไรดีเลยมันจะยิ่งเป็นการ บั่นทอนตัวเองให้เกิดการหมดไฟได้มากขึ้นเรื่อยๆค่ะถึงจุดหนึ่งเรารู้ทันแล้วว่าเราไม่ไหว ทุกคนต้องมีขีดจำกัดที่ตั้งตัวให้ตั้งให้ตัวเองไว้นะคะว่า เราไม่ไหวเมื่อไหร่ เราต้องเราต้องมีขีดที่เรารู้สึกว่าเราต้องหยุดพักนะคะ ถ้าไม่ไหวก็พัก อย่าฝืนค่ะเพราะว่ายิ่งฝืนก็จะ ไม่มีอะไรดีเลยยิ่งฝืนก็จะงานก็จะคุณภาพแย่ลง ความสามารถในการทำก็ถดถอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พยายาม ทุกครั้งที่มีงานเข้ามาใหม่มีอะไรให้ทำเราก็ต้องตั้งเป้าหมายไว้แล้วอาจจะอย่างที่เราชอบทำก็คือ เขียนไว้เป็นลายลักษณ์อักษร ทำอย่าให้มันอยู่แค่ในความคิดเขียนออกมาให้เป็นรูปเป็นร่างว่าเป้าหมายของเราในการทำสิ่งนี้คืออะไร แล้ววางไว้หรือว่าแปะผนังไว้ในจุดที่สามารถมองเห็นได้ง่าย แล้วอ่านมันเรื่อยๆแล้วก็เราใช้เป้าหมายนั้นน่ะกระตุ้นตัวเองว่า เราทำเพราะอะไร มันก็จะช่วยได้ค่ะหมั่นดูแลตัวเองหน่อยว่าหาเวลาไหนควรตื่นเวลาไหนควรหลับเวลาไหนควรพักผ่อน วันไหนควรไปออกกำลังกายจุดไหนที่ควรพักจุดไหนที่ต้องไปต่อได้แล้วอะไรอย่างนี้ค่ะต้องดูแลตัวเองให้เกิดความสมดุลเหมาะสมนะ สุดท้ายก็ตั้งจัดการงานให้ มันเป็นระบบระเบียบมากขึ้นอาจจะถ้ามีงานหลายอย่างซ้อนกัน เราจะใช้วิธีการ เหมือนกับการเป้าเขียนเป้าหมายอะค่ะ แล้วก็เขียนลงกระดาษ list มาเลยว่า สิ่งที่เราต้องทำมีอะไรบ้างเป็น to do list ไป แล้วมันจะทำให้ความคิดมันไม่ตีกันในหัว เรารู้ว่าเราต้องทำอะไรบ้าง ปริมาณสิ่งที่เราต้องทำคืออะไร ก็พยายามให้สิ่งที่เรากำลังทำอยู่ออกมาในรูปแบบที่จับต้องได้ ไม่ใช่ความคิดที่วนอยู่ในหัว มันจะทำให้เพิ่มพลังในการทำงานของเราได้เยอะเลยค่ะ และสุดท้ายก็คือ พยายามหาแหล่งความสุขของตัวเองให้ได้ อาจจะเป็นความสำเร็จ อาจจะเป็นความสนุก อาจจะเป็นการได้สร้างคุณค่าอะไรบางอย่างขึ้นมา หรืออาจจะแค่ต้องการความสงบเฉยๆ ความสำเร็จก็อย่างเช่นการได้รางวัล การได้เงินเดือน งานสำเร็จอะไรอย่างนี้ ความสนุกก็อาจจะเป็นการเที่ยวงานอดิเรก หรืออะไรที่เราชอบทำอะค่ะ ไปปาร์ตี้กับเพื่อนอะไรอย่างนี้ การสร้างคุณค่าก็อาจจะเกิดจากการที่เราอาจจะไปทำจิตอาสา ทำบริจาคอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จิตอาสาบริจาคทำอะไรเพื่อสังคม การทำอะไรให้ หรือแม้แต่อะไรเล็กๆน้อยๆ เช่นการดูแล ดู ดูแล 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 โอเค อย่างเช่นการดูแลคนที่เรารัก อาจจะเป็นการแบบ อย่างที่เราทำประจำก็คือ การถ้าสมมติว่า
เราสั่งน้ำมา แล้วเรามีความรู้สึกว่าเรา อยากให้คนอื่นได้กินน้ำด้วย แล้วก็ ถามว่าแบบมีใครจะเอาน้ำไหมจะสั่งน้ำเข้ามา อันนี้ก็เป็นอะไรเล็กๆน้อยๆที่เป็นการที่เป็นวิธีการดูแลคนที่เรารักในบ้านในครอบครัว ก็คือการ เอาของกินไปประเคนให้เขาค่ะ
ความสงบก็อาจจะเป็นการ ไปเที่ยวที่ที่ผ่อนคลาย แต่มันแต่มันโควิด อาจจะเป็นการอยู่ในห้องเงียบๆ นั่งสมาธิ อ่านหนังสือ หรือทำอะไรเงียบๆของตัวเองวาดรูปโน่นนี่นั่น มันก็เป็นความสุขอย่างหนึ่ง ก็หมดแล้วค่ะสำหรับการ รับมือกับอาการหมดไฟทั้งของตัวเองและของคนอื่น และการป้องกันไม่ให้กลับมาหมดไฟซ้ำค่ะ หมดไปแล้วสำหรับ ep สอง และ ep ที่จะตามมา นั้น ไม่มีค่ะ มีอยู่สอง ep สั้นๆค่ะ ไม่ไม่ได้เป็นซีรีส์ยาวขนาดนั้น แต่ว่า แบ่งเป็นสอง ep คือสาเหตุและวิธีการแก้ไข และการป้องกัน ไม่ให้กลับมาเป็นซ้ำ เพราะว่าเรารู้สึกว่าถ้าควบรวมสอง ep เข้าด้วยกันมันจะประมาณครึ่งชั่วโมง ซึ่ง เรากลัวว่าทุกคนจะเบื่อกันก่อน แล้วก็ สำหรับตอนจบของหมดไฟ the series ก็ ลากันไปแล้ว สำหรับ ep นี้ เมื่อจะทำยังไงดีเมื่อฉันหมดไฟ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูกันในวันนี้นะคะ ตั้งใจทำมากๆเลย เพราะเราเห็นว่าไม่ใช่ทุกคนที่ มีโอกาสเข้าไปอบรม แล้วก็ได้ข้อมูลที่ค่อนข้างแน่นเกี่ยวกับการหมดไฟมาก่อน ก็เลยอยากจะเอามาทำให้มันเป็นเรื่องที่เข้าใจง่ายขึ้น แล้วก็มาเล่าให้ทุกคนฟังว่า เออ เราได้อะไรจากการไปอบรมการหมดไฟบ้าง สุดท้ายก็ขอบคุณอาจารย์ที่มาอบรมให้นะคะ ก็หนูก็พยายามสรุปให้มันเป็นประโยชน์กับ คนที่มาดูให้ได้มากที่สุดแล้วนะคะ ก็ หวังว่าจะไม่ได้ทำให้เนื้อหาที่อบรมเพี้ยนไป เยอะมากเท่าไหร่ พยายามที่จะให้มันอยู่ครบที่สุดในรูปแบบที่เข้าใจง่าย ก็ลาไปก่อนนะคะกับชาไข่มุกของชงชาที่เป็นมุกบุก ค่ะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาดู JustAOEI นะคะอุ๊ยมือมือเปียก <laughs> ขอบคุณที่เข้ามาดู JustAOEI นะคะ เฮ้ยทำไมกดไม่โดน โอเค คอโล่งๆไปไหม ดีขึ้นไหม โอเค